ฮัลโหลทุกคนตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่เชียงใหม่นี่เป็นคาเฟ่นะคะชื่อว่าอะไรก็จำไม่ค่อยได้แล้วอะแต่วันนี้มานอนพักที่นี่คืนนึงนะคะที่นี่สวยมากแล้วก็ landscape ดีมากเพราะเขาบอกเป็นโรงบ่มยาเก่าคุณแบบต่างๆใดๆสวยมากจริงๆ landscape ดีมาก
Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase.
เรามาถึงแล้วร้านโกเหน่งไดโนเสาร์และจระเข้ เขากำลังปั้นๆอยู่เลยนี่ กำลังปั้นอยู่ น้องช้างกำลังโดนทอด <laughs> ตอนนี้ทุกคนเราได้มาแล้ว ไดโนเสาร์น่ารักมาก เดินไปเลย
อาก็สั่ง มังกรมาด้วย ตัวอย่างยักษ์
นี่มังกร ป้าเอาถือหน่อย ป้าถือมังกรหน่อย
หล่อ
ถ่ายรูปแบบ เออเออ
Leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on and on we'll go.
ตอนนี้อยู่ที่พระธาตุดอยคำนะคะ
สวัสดี
ของมีเยอะมากแต่ว่าพระท่านอยู่ข้างใน
ท่านสาธุชนทั้งหลาย ที่ได้ขึ้นมากราบไหว้ หาบารมีขององค์พระทันใจ
หลวงพ่อทันใจศักดิ์สิทธิ์มากนะคะ
ตอนนี้
นี่คือดอก
ปี 2563 ใกล้จะหมดแล้ว
มะลิที่เขามาแก้บน
Finding life along the way, melodies we haven't played.
น้ำหมูย่างที่โครงการหลวง แล้วก็น้ำเสาวรสต่างๆ
ตอนที่ Tamarind Village ตอนนี้เราเข้ามาในส่วนในห้องแล้วค่ะ แล้วก็มีเจ๊แคนดี้ยืนอยู่ แล้วห้องในส่วนของห้องแบบ เก็บของต่างๆ อ่ะ เรามาดูห้องน้ำกันดีกว่า โอ้ ห้องน้ำที่มีของแล้ว สวยมากเลยชอบที่นี่มาก อันที่ทามารินวิลเลจค่ะทุกคน จะมีกิจกรรมก็คือ Herbal Ball โอเค สวัสดีเจ้า
แห้งนะคะรวมกันไปแล้ว
นี่ใบเตยแห้งสมุนไพรแห้ง ว้าว สวยมากเลยเราทำเสร็จแล้วทุกคนนี่ประคบนะแบบคือไม่ได้ประคบนะแต่ว่าต้องดม หอมมากกลิ่นไพร ตอนนี้เรามาเรียนเวิร์กช็อปทำ ค็อกเทลนะคะ อันนี้สาวดอยนะคะสาวรสแท้แล้วก็ดื่ม อันนี้ช้อนที่ตักสาวรสไม้ดึงออกมาหน่อย
ผักเสาวรสเหรอ
นี่ช้อนนี้เอาอันนี้ออกมา
อืม
ปึ๊บ
สุด นี่คือต้มยำ
อันนี้อีกหนึ่งไม่ใช่ อันนี้คืออีกหนึ่งเมนูนะคะ อันนี้ชื่อว่าสาวลำปางกะเจ้า
ต้มยำ สาวลำปาง ยังไงคะ
อร่อยไหม อร่อยนะ
นี่คือสาวลำปางนะจ๊ะ
ตอนนี้เราอยู่ที่เฮือนสุนทีกะเจ้า โอ้ยค่ะทุกคนเรามาทำบุญถวายเพลนะคะ แล้วแต่งตัวเป็นชาวล้านนานะคะ เพราะว่าวันนี้วันเกิดคุณแม่ใช่ไหม เรามาถวายที่วัดแรกคือวัดดวงดี
วัดดวงดีนะคะ
คนเชียงใหม่เชื่อว่าวันนี้คือแบบวัดที่สำหรับมีเริ่มต้นอะไรใหม่ๆเวลาคนจะทำบุญบ้านหรือว่าจะเจิมรถอะไรเงี้ยก็มาที่นี่ครั้งแรกนะคะ ให้ทำ นี่เราอยู่ที่วัดสะดือเมืองเป็นอีกหนึ่งวัดนะคะ ที่พาคุณแม่มาทำบุญ สมัยก่อนผู้หญิงเข้าไม่ได้สมัยนี้ผู้หญิงเข้าได้แล้ว ตอนนี้นะคะอยู่วัดอุโมงค์เถระจันทร์นะคะ ซึ่งเป็นวัดแรกของเชียงใหม่ตามความเชื่อนะคะ แล้วก็มีพระสมใจนึกนะคะ ซึ่งเป็นพระที่เปลี่ยนหน้าได้ถึง9หน้า คือแปลกมาก เพราะว่าการเล่น lighting หรือว่าการเล่นแบบแสงและเงานะคะ วันนี้ศักดิ์สิทธิ์มากจริงๆทุกคน นี่ทำไมถึงชื่อวัดอุโมงค์เพราะว่าจริงๆแล้วตรงกลางเนี้ย สามารถเป็นอุโมงค์ลงไปถึงได้มอที่แบบมชนะคะ ที่มหาลัยเชียงใหม่ได้เลย ซึ่งไม่รู้จริงหรือเปล่าเพราะไม่มีคนเคยกล้าลงไปนะคะพอศิลปากรมาเข้าปุ๊บก็ไม่ให้ลงไปเลยอาจารย์ไปทำบุญนะคะ ทุกคนเราก็มาอยู่ที่ Transit Number 8นะคะ ก็คือเป็นร้านของรุ่นพี่ของแบบที่มหาลัยนะคะ เป็นหุ้นส่วนกับอีกคนนึง ซึ่งที่นี่แสงดีมากนะคะคาเฟ่คือแบบปัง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 ปุริเย่มากๆนะคะทุกคน กลับจากคาเฟ่ค่ะทุกคนแล้วก็กลับมาสู่โรงแรมเพื่อเราจะไปสปานะคะ เพราะว่าเราเหนื่อยมากและผิวเราก็เหนื่อยนะคะเราไปสปากันดีกว่า ถึงเข้าสปานะคะ ก็จะมีน้ำใบเตยให้เราทานด้วย แล้วก็มีผ้าเย็นนะคะ หลังจากที่เราสปาเสร็จนะคะทุกคนเราก็มาทำตุงค่ะ ตุงไส้หมูคือยังไงอะ นี่คือตุงไส้หมูนั่นเองทำไมเรียกไส้หมูละจ๊ะ เพราะว่ามันเหมือนไส้หมูไง เราไปทำก่อนนะคะ เราทำตุงเสร็จกันแล้วทุกคน นี่คือตุงนะคะ เป็นความเชื่อของชาวล้านนาว่าแบบจะทำให้โชคดี แต่อันนี้สำหรับแบบตอนที่สงกรานต์เท่านั้น แต่ว่านี่เขามาทำเพราะว่าแบบให้เราเป็นความรู้ น่ารักมาก มีสองอัน กลับกรุงเทพแล้วนะจ๊ะ
จ้า
มีความสุขไหมคะ
มีความสุขมาก ทริปนี้ดีมากเลย ไม่มีปัญหาอะไรกันสักคนเลย
โอเคนะคะ คู่ร่วมอุดมการณ์อยู่ตรงนี้
เดี๋ยวเราจะไป Happy Birthday หมากัน
Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you.
ขอให้เราป้าเรามีความสุขนะ